เฮ้ยมันสวยมากแบบมันมีมุมโลกหนึ่งที่สวยขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะสวยอะไรขนาดนี้วิวจึ้งเกินอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย มื้อนี้หมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทอะเอาจริงแค่เนี้ย1,000 กว่าบาทใช้ชีวิตอยู่ไงต้อง8 วันเนาะ
เขาว่ากันว่าน้ำในสวิตเนี่ยสามารถกินได้น้ำพุในกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาดูว่ากินได้จริงหรือเปล่า
เฮ้ย bonjour นะครับ bonjour วันที่ 3 ของการอยู่ที่ปารีสนะครับ เพิ่งตื่นกันนะครับ แล้วก็แต่งตัวมา6โมงครึ่งแต่ว่าฟ้ายังมืดอยู่เลย แล้วก็ฝนก็ตกๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้เข้าไปที่ Luzern นะครับ เรากำลังจะซื้อตั๋วรถไฟไปกัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง คร่าวๆนะครับ ก็ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟไป ผ่านบาเซล แล้วก็ไปที่ Luzern ต่อนะครับ โอเคครับนี่ของ ของเรา ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งไปที่สถานีแกดิยอง ก็แกดิยองจะไปเปลี่ยนเป็น TGV นะครับที่จะเข้าไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปบาเซลแล้วก็ต่อด้วยจากบาเซลไป Luzern นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงที่บอกไปนะครับนี่เราต้องไปนี่ตรงนี้ เห็นไหม เอาหายไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปกันที่แกดิยองนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีรถไฟแกดิยอนแล้วนะครับ ก็เราจะนั่งรถไฟจากที่ตรงนี้นะครับมีสถานีตรงนี้ เพื่อที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เข้าไปได้หมดเลยซูริก บาเซลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปบาเซลแล้วก็ต่อจากบาเซลไป Luzern ก็ใครจะมาเปลี่ยนจากปารีสไปสวิตเซอร์แลนด์ต้องมานั่งรถไฟตรงนี้นะครับ TGV เข้าไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นี่ ไปงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วอีก 20 นาทีรถไฟจะมาละโอเคครับ
ตอนนี้เราก็
นี่เรากำลังจะเข้าลียง
นั่งรถไฟมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วก็ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้มืด ยังอยู่ในฝรั่งเศสอยู่มั้งตอนนี้ยังไม่เข้าสวิตหรอก รอดูอีกสักพักหนึ่งว่าวิวของสวิตจะ สวยแค่ไหน เพราะว่าในฝรั่งเศสตอนนี้มันคือเหมือน เรียกว่าไงตัวนอกเมืองอะ คล้ายๆแบบชนบทบ้านเราอะมันก็จะเป็น feel แบบ ทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ย นั่งรถไฟ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพอเข้า สวิตแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะกำลังจะลงขบวนแรกนะครับ ไปเปลี่ยนเครื่องที่บาเซลเพื่อที่จะเข้าไป Luzern นะครับนี่บรรยากาศก็ เริ่มเห็นหิมะ บ้างแล้ว ไม่เห็นหิมะบ้างแล้วหิมะเลยแหละ มีคนกำลังเตรียมรอลงกันนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว เห็นไหมครับ โอ้โห หุยขาวโพลนเลยอะ ออกข้างนอกน่าจะหนาวน่าดูเลยนะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเปลี่ยน รถไฟกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป1 ชั่วโมงไปถึง Luzern
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ลงจากรถไฟที่มาจากปารีสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟต่อไปอีกเพื่อที่จะไป Luzern นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีบาเซลนะครับ รออีกครึ่งชั่วโมงรถไฟจะออกนะครับ ก็หนาวมาก ปะเดี๋ยวรอรถไฟกัน มือสั่น
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถไฟที่จะมุ่งหน้าไป Luzern แล้วนะครับ จากบาเซลไป Luzern อันนี้เป็นรถไฟของสวิตนะครับอยู่ในประเทศสวิตแล้ว เรา ใช้ Swiss Pass นะครับ ซื้อมา 18 วัน 15,000ก็เราก็จะนั่งรถไฟได้ฟรีตลอดเลยนะครับ เขาจะมาตรวจตั๋วนะครับ นี่เป็น Swiss Pass ของเรา โอเคครับ ก็ตรวจตั๋วเรียบร้อยกับพาสปอร์ตนะครับ ก็สามารถเดินทางได้ต่อ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิวข้างทางกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์เนาะ ยังไม่เห็น แต่เมื่อกี้คือจึ้งมาก หิมะเต็มเลย โอ้โห มุมนี้สวยมากคน ขาวหมดแล้วแบบแดดกระทบหิมะสุดแบบสุดลูกหูลูกตามาก ตอนนี้นะครับเราก็ลงจากรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ Luzern บอกเลยว่าลงมาคือจึ้งมากสวยมากหิมะแบบปกคลุมแล้วก็สะพานไม้ Chapel Bridge แบบสวยมากแล้วที่โรงแรมชื่อว่าอะไรนะครับ Alpina Luzern นะครับ เดินใกล้สถานีมากแค่ประมาณ 150 เมตรถึงเลย ป่ะงั้นเดี๋ยวคุยกับที่ reception กันแป๊บหนึ่ง
โอเค เราได้ไก่มาแล้วเราก็ได้โค้กมานะครับ ใน Coop ของที่สถานีรถไฟใน Luzern นะครับ ก็เจอคนขายสวัสดีครับ ขอบคุณครับไปแล้วชิ้นละ 7 ฟรังก็
7 ฟรัง
7 4 28 280 บาท
280
ไก่ครึ่งตัวกับโค้กขวดละ80
แต่ก็ดีกว่าข้าวปั้นอ่ะข้าวปั้น
เมื่อกี้ข้าวปั้นอ่ะข้าวปั้นที่เราซื้อในเซเว่นอันละ20 บาทอ่ะที่เนี้ย อันละ200งงมากคืออะไรเตรียมตัวรับมือกับค่าครองชีพเขาด้วยนะ อันนี้ก็คือยังอึ้งๆอยู่ อันนี้ขนาดเตรียมตัวมานะ แต่ยังอึ้งๆอยู่นิดนึงก็เลยหยิบไก่มาครึ่งตัวพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือเพื่อที่จะไปเขาลิกิกันนะครับ เมือง Luzern นะครับ ก็จะเป็น feel นี้เลย สวยมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปทะเลสาบ Luzern ตรงนี้กันนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งเรือนั่งเรือป่ะป่ะ วิวสวยมาก สวยจริง จึ้งจิตจึ้งใจ เฮ้ยมันสวยมาก มันสวยแบบ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะ อยากให้คนที่เรารักได้มาเห็นได้มาดูว่า มันเป็นอย่างเงี้ย มันแบบ มันมีอีกมุมโลกหนึ่งที่สวยขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ามันจะสวยอะไรขนาดนี้ ดูดิแล้วดูน้ำ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นวิวที่คนชอบมาถ่ายกันตรงเนี้ย กับธงสวิสแล้วก็กับเมืองเนี่ย โอเค มาไปถ่ายกัน ตอนนี้เราก็ลงเรือมาแล้วนะครับ เราอยู่กันที่สถานีวิสนาว เราจะขึ้นรถไฟไต่ยอดเขาขึ้นไปอีกนะครับ เวลาครึ่งชั่วโมงก็ทำอะไรล่ะ นั่งกินไก่ต่อ <laughs> นั่งกินไก่ต่อ เฮ้ย เราแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนมาก มาถึงมานั่งกินไก่เงี้ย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 กินในเรือ งงปะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอ นั่งรถไฟขึ้นเขากันครับ นี่รถไฟนี่แน่ๆเลย มีคำว่าลิกิ พกไก่ตั้งแต่ฝั่งโน้นน่ะ มาฝั่งเนี้ย ดูดิ เสียดายอ่ะ คือเราจะกินให้หมดตรงนี้ ไม่เอาขึ้นไปข้างบนแล้ว บอกเลยว่าอร่อยมาก เหมาะกับคนไทยมาก รสชาติมันดี แล้วก็หาข้าวเหนียวมา หาข้าวเหนียวจากไหนไม่รู้หาไปเถอะ โอเค ขอไปกินก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นรถไฟไต่เขาของลิกิมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาคือบรรยากาศดีมาก แล้วคือเห็นทะเลสาบ เห็นทะเลสาบ Luzern คือแบบ สวยมากอ่ะ โอ้โห สวยมาก แล้วก็ขึ้นรถไฟไต่เขามาเนาะวิวจึ้งเกินอ่ะ
อันนี้เป็นเขาแรกที่เราขึ้นนะเขา Rigi
ใช่ เป็นเขาแรกในสวิตเซอร์แลนด์ที่เราขึ้น ชื่อว่าเขาลิกินะครับ
ไปเชาน้อยด้วยน่ารัก
โอ้ยทุกคน เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แต่ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงสถานี Rigi Kulm นะ แต่ว่าเรารอดพ้นจากทะเลหมอก หมอกหนามาละ โอ้ ถ้าใครอยากพักโรงแรมนี้ก็คือวิวจึ้งมากเลยนะครับทุกคน ต้องมาพักที่นี่ละกัน จะได้วิวสวยๆ ตอนนี้เราก็ถึง บนยอด Rigi Kulm แล้วนะครับ บอกเลยว่า โห มันสวยแบบโคตรสวยอะ มันสวยมาก โคตรสวย Rigi Kulm นี่คือ เป็นราชินีแห่ง ภูเขาในสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนู้นกัน ทางเดินก็เดินได้หมดอะจะเดินอะไรก็เดินหนาวเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อยากถ่ายรูปตรงนี้อะ เฮ้ย สวยมากเลยตรงเนี้ย
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาที่เหมือนเป็นหอคอยให้กับ การถ่ายรูปให้ดูเขาริกินะครับ นี่มุมนี้ สวยมาก คือแบบ โอ๊ย ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ มันสวยอ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะรอรถไฟนะครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ยเราจะกลับโดยการใช้รถไฟเนาะ เพราะว่าขามาเรามาเรือแล้วเดี๋ยวขากลับกับรถไฟ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา รอรถไฟมานะครับ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวขากลับเราจะกลับรถไฟนะครับ ขึ้นรถไฟไปอีกแล้วก็ไปต่อรถไฟอีกหนึ่งต่อเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองลูเซิร์นเหมือนเดิม แต่ว่า ไปโดยรถไฟไม่ใช่มาโดยเรือที่เรามาขามานะครับ เดี๋ยวก็จะร่ำลาวิว ราชินีแห่งหุบเขา Rigi Kulm นะครับ ไปเข้านี้ ก็ใครนะครับที่มาริกิแล้วอยากเห็นสองวิวอ่ะให้กลับเหมือนมอนะกลับอีกทางหนึ่ง จะได้แบบเห็นวิวสองอย่างเลย เนี่ยมันเป็นวิวที่แบบอาร์ตมาก ว้าวว้าวทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว ขาลงตอนแรกว่าจะเลิกถ่ายแล้วแต่มันไม่ไหวจริงๆมันสวยมาก สวยมาก เวิ้งแบบเวิ้งเวิ้งแบบสวยมาก นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ลงรถไฟจากที่มันไต่เขาริกิลงมาแล้ว เรากำลังจะไปเปลี่ยนขบวนเพื่อที่จะไปเข้าไปลูเซิร์นในเมืองลูเซิร์นนะครับ ชื่อสถานีว่า
ฮาร์ดกูดาว
ฮาร์โกดาว อ่านแบบมั่วๆนะครับ เดี๋ยวอีก15 นาทีรถไฟจะออกแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันก่อน ใครมาเส้นทางนี้ก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาสถานีเนี้ยเนี่ย เส้นทางตามหมอเนี่ยต้องมาขึ้นที่สถานีนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินไปตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง ลูเซิร์นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปลิกิกันมา ธรรมดาดีมาก ตอนนี้5 โมง 5 โมงครึ่งแต่ฟ้ามืดแล้ว มืดตื้อๆเหมือน2 ทุ่มอ่ะ ถ้าใครมาหน้าหนาวก็จะมีปัญหานี้นะครับ ว่าท้องฟ้ามันจะมืดเร็ว จะทำให้ถ่ายรูปได้น้อยลง ก็ต้องตื่นเช้าๆ แล้วก็เดินออกที่เที่ยวเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปปิดรองเท้าแล้วก็ เอาโค้กไปเก็บ <laughs> ถือมาตั้งแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้ โอเคนะครับ เจอกันบ๊ายบายก็วันนี้ ที่พักที่ลูเซิร์นนะครับ คือที่นี่คืนละ 5,000 บาท เป็นเงินไทย ถือว่าแรงอยู่เนาะ แล้วห้องก็ถ้า 5,000 บาทที่ไทยก็คือไม่ได้อย่างนี้นะ ป่านนี้ได้ห้องแบบ 5 ดาวไปแล้วโรงแรมอะ <laughs> แล้วดูดิ แต่ห้องใหญ่นะ ประมาณ 20 ตารางป่ะถึงไหม ประมาณ18ไป มีห้องจะประมาณนี้ ก็ได้อยู่ แล้วก็ห้องน้ำถ้าเทียบกับที่แรกมันเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าอันนั้นมันแคบกว่า ห้องน้ำก็จะสไตล์แบบ โรงแรม3ดาวบ้านเราอะ เนาะเอาจริงเหมือนโรงแรม3ดาวบ้านเราอะแต่ว่าราคาแรงแล้ว 5,500 ได้ซ้ำเพราะว่าเราต้องเสีย
City Tax
City Tax อีก8ฟรังอะก็เท่ากับ300กว่าบาท5,500ได้อะจริงก็จะเป็นวิวนี้ ดึงเหรอ นี่เปิดออกมาก็จะประมาณนี้ โอ้ยเปิดออกมาแล้วหนาวเลย ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากนะ วิวก็ไม่ได้แบบ จึ้งจิตจึ้งใจอะไรขนาดนั้น กับราคา 5,000 เอาละ 5,000 ก็ได้เท่านี้ก็พอแล้ว โอเคครับ เจอกัน ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากที่พักมานะครับ เราก็
No, you can't.
มาเดินเล่นในตัวเมือง Luzern นะครับ นี่ก็คือสะพานไม้ของ Luzern นะครับ Chapel Bridge อ่านถูกหรือเปล่าอ่ะ ถ้าไม่ถูกก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ <laughs> สวยมาก เรามีเวลาอยู่นี่แค่1คืนนะครับ เราก็เลยมาเดินเล่นตอนกลางคืนด้วย แล้วก็ตอนกลางวันด้วยเนาะ มันจะได้แบบได้บรรยากาศทั้งกลางวันและกลางคืนเลย กลางคืนก็สวยเลยอ่ะ บรรยากาศโรแมนติกมากเลย นี่เราก็เดินมาตรงที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ จากฝั่งนู้น ก็จะเป็นไฟต้นคริสต์มาสเขาประดับประดากับเรือ เพราะว่ามันใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ ช่วงนี้มอสมาวันที่6 6 ธันวา ขอเอาตัวเองเข้าอยู่ในเฟรมหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือนย่านช้อปปิ้งนะครับ ของในเมือง Luzern ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เห็นมันเป็นแบบของแบบแบรนด์เนี่ยโรเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนาฬิกา
แล้วก็เป็นพวกนาฬิกา เดี๋ยวอยู่ก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูสะพานไม้กัน น่าจะเปิดไฟแล้วแหละ นี่ทุกคนเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ สะพานไม้ Chapel Bridge ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะมากลางวันอีกรอบนึงอะแต่ว่าขอมาตอนกลางคืนเถอะ เพราะกลางคืนเรา อยู่ที่นี่คืนเดียวก็เลยอยากดูว่ามันจะสวยยังไงตอนกลางคืน มันก็สวยนะ เขาก็เปิดไฟตามแนวสะพานเนี่ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นมาบนสะพานไม้นะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับ สะพานไม้ Kapellbrücke นี่เราจะให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้
จะเป็นกลางคืน ไฟสีส้ม
นี่กลางคืนก็จะได้ feel บรรยากาศโรแมนติกมาก นี่นะครับก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมของสมัยก่อนนั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยสะพานนี้เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับ แล้วก็ได้เกิดไฟไหม้ในปี 1993 เนาะ แล้วทำให้ภาพวาดเนี่ยหายไป2ใน3เลยนะครับ เลยทำให้เขาต้องมาบูรณะใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงกลางสะพานดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะยื่นหน้าออกไป โอเคครับ แล้วก็ถ่ายรูปตอนกลางคืนเสร็จแล้วนะครับ ที่สะพาน Chapel Bridge นี้ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันตอนกลางคืนนะ ว่ามันจะมีอะไรกิน คงไปกินใน Coop เหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่ามันถูกสุดเมื่อกี้ไปดูร้านอาหารไทยหรือร้านอาหารของที่นี่กันแล้ว ก็คืออาหารจานหนึ่งก็คือพัน up ขึ้นเลยอะก็เลยคิดว่าเออไปกินใน Coop ดีกว่ากินไก่ดีไหมวะ <laughs> ไปถ่ายเล่นสะพานนั้นดีกว่า ถ่ายเข้ามาตรงสะพาน Chapel Bridge เนี่ย ไปไหนๆก็เห็นวิวสวยแล้ว ไปครับนี่ทุกคนต้องมาถ่ายมุมนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ตอนกลางวันเนี่ยเราจะมาถ่ายกันมุมนี้ คือถ่ายตรงสะพานเนี้ยให้มองไปเห็นสะพานไม้ Chapel Bridge แล้วก็หอคอยตรงเนี้ย ที่เป็นแลนด์มาร์คของลูเซิร์นเนี่ย น่าจะสวยนะตอนเช้าอ่ะ เพราะตอนเนี้ยถ่ายไปแล้วมันมืดอ่ะ เห็นตรงสะพานแล้วมันมืดอย่าเพิ่งเบื่อนะ จะให้เห็นทั้งวิวทั้งกลางวันและกลางคืนไงทุกคนจะได้รู้ว่าถ่ายกลางวันตรงไหนถ่ายกลางคืนตรงไหนจะได้สวยๆเนาะ เออไปตอนนี้เราก็เข้ามาใน Coop แล้วนะครับ มาหาซื้อของกินเฮ้ยข้าวแซลมอน
มีแซลมอนนี่ไง
อันนี้12 ฟรังเฮ้ย480เกินไปมาก
มา
บ้านเรา100เดียว ของกินที่นี่คือแพงมาก เราต้องมาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าขนาดในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังแพงอยู่ดี แต่เอาจริงก็ต้องเข้าใจนะ เขาเป็นเมืองแบบค่าครองชีพแพงอยู่แล้วอะเราต้องยอมรับ อันนี้เป็นสลัด
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นพวกซูชิเฮ้ยนี่น่ากินมากเลย15 ฟรัง
อันนี้เท่าไหร่นะ
600หรอ
อันนี้เท่าไหร่นะห้ากว่า
อันเนี้ย 5 ฟรัง
โอนิกิริ
200 บาท แค่เนี้ย200 บาท งงไหม เอาดีๆ นี่นะครับ เราก็ได้ของมาแล้ว มาดูกันว่าได้อะไร นี่ได้เยลลี่ อันนี้120 บาท อันนี้เอาไปใส่โอวัลตินร้อน120 บาทเหมือนกันช็อกโกแลตร้อน
ร้อน
เออ ช็อกโกแลตร้อนไม่ใช่โอวัลตินร้อน ช็อกโกแลตร้อน อันนี้360 บาท
ช็อกโกแลตเย็น
แล้วได้ช็อกโกแลตเย็น แล้วก็โค้ก สุดท้ายแล้วก็ได้นี้ด้วยขนม
ครัวซองแล้วก็เหมือนเดิม
มา สุดท้ายแล้วเหมือนเดิม <laughs> ไม่พ้นไก่ย่างอีกแล้ว มื้อนี้หมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทอะเอาจริงแค่เนี้ย1,000 กว่าบาท ไปดูกันว่ากี่ฟรัง เอาจริงแล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ไงต้อง8 วันเนาะในสวิตเซอร์แลนด์กับการต้องกินของอะไรแบบนี้ ก็เมื่อกี้คิดแล้วนะครับ ได้มาทั้งหมด 1,062 บาท แล้วถุงแตงโม แตงโม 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 เฮ้ยทำไมเพลงเข้าจังอะงั้นคืนนี้ก็ล่ำลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่ตอนกลางวันที่ Luzern นะครับ ว่าเป็นยังไง ไปครับ บ๊ายบาย Morning ครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราก็กำลังจะไปเที่ยวทะเลสาบ Luzern กันที่บอกไว้ว่าเมื่อตอนเช้าเราจะมาเดินเล่นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้ว 9 โมงละ เราจะไปเดินเล่นทะเลสาบถ่ายรูปเล่นกันนะครับ วันนี้ก็มาแนวแบบโยโย่โฮโฮเดี๋ยวเราไปผ่านทางสถานีรถไฟดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องข้ามถนน แล้วก็จะได้เดินดูอะไรข้างในด้วย เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไปครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน วันนี้ชุดมอสแบบว่าไม่ได้หนาวอะไรมากนะ มาแนวแบบ โยโย่เคป๊อปเกาหลี โยโย่ โยโย่
Sorry ass DJ.
โยโย่ โอเคงั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
เป็น street boy
นี่นะครับ ตอนนี้โอ้โหน้ำใสมาก นี่ถ้ามาหน้าร้อนแล้วแดดส่องๆเนี่ย แดดแบบ ส่องกระทบกับน้ำน่าจะแบบ น้ำใสมากอะ ที่เราก็ถ่ายรูปเล่นไปมุมนี้นะครับ เพื่อให้เห็นหอคอยตรงนี้ นี่ ก็บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยดีมากนะ ใครที่มาหน้าหนาวเพราะว่าก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะ มันจะเป็น feel แบบ คือมันไม่ค่อยมีแดดดี แต่ว่ามีแสงให้ถ่ายรูปอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบแสงจ้าๆหรือจะจัดอะไรขนาดเนี้ย แต่มันดีอ่ะ ดูวิวดิ นี่แล้วดูนกน้องเป็ดน้ำกุ๊ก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  ดูน้องนก น้องเป็ดหรือนกวะ นกเป็ดน้ำแหละอะ เราก็เข้ามาอยู่ในบนสะพาน Chapel Bridge อีกรอบหนึ่งนะครับ สะพานไม้ กลางวันก็จะสวยมาก นี่ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ คือกลางสะพานนะมันจะไม่มีรูป จะมีอยู่ตรงปลายแล้วก็ตรงหัวแถวอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าที่แบบว่ามันไหม้กับมันไม่ไหม้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สวยดี น้ำก็ใสด้วยอ่ะ ที่เราจะไปสิงโตเนาะ เราเดินมาตรงหัวสะพาน หรือท้ายสะพานก็ไม่รู้ในหัวในท้าย <laughs> แล้วก็ได้เจอกับมุมมหาชนนะครับ นี่มุมนี้เป็นมุมที่คนจะมาถ่ายรูปกัน เพราะมันจะเห็นทั้งหอคอยแล้วก็สะพานแล้วก็กับยอดเขา ภูเขาหิมะตรงนั้นนะครับ สวยมาก ตรงนี้ต้องมาถ่ายกันนะ แต่ก็จะติดแบบ ญาติๆนิดนึง ตรงนี้คนเยอะหน่อย ทุกคนสวิตเซอร์แลนด์ไอเมือง Luzern เนี้ยมันสวยแบบทุกมุมเลยอะไม่ว่าเราจะหมุนกล้องเป็นแบบ ไปทางไหนอะไปวงกลมอะ คือถ่ายไปเหอะ ถ่ายยังไงก็สวย จริง ดูน้ำก็ใสมากเลยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ลาสะพาน Chapel Bridge ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสิงโตกัน ไปตรง แลนด์มาร์กเนาะ ไปครับ อย่าลืมนะ มุมเนี้ยถ่ายรูปสวยตะเกียบที่แปะรูปไปให้สวยจริง ไปครับ
หมุนเลย มากินนะของไม่ใช่
นี่ถึงแล้วครับ อนุสรณ์สิงโตที่เราว่าจะเดินมาอ่ะฟ้าเล่นกันละ <laughs> เล่นกันละเล่นกันละ ของจริงใหญ่มาก อันนี้นะครับหลังมันก็จะเป็นอนุสรณ์สิงโตนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่งใน Luzern เนาะก็ประวัติของที่นี่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณว่าเขาสร้างมาเพื่อที่ว่าตอนนั้นอะสวิสเนี่ยส่งทหารรับจ้างไป700ประมาณ700กว่านายเนาะกับในช่วง ปฏิวัติฝรั่งเศสอะแล้วทีเนี้ยก็เสียชีวิตหมดเลย ทีนี้เขาก็เลยสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงนะครับทหารเหล่านั้นที่ มีความกล้าหาญนะจะสังเกตได้ว่าสิงโตเนี่ยจะโดนแบบ มีหอกปักอยู่ตรงกลางลำตัว แล้วก็มีความโศกเศร้า แล้วก็เหมือนสิงโตตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ยครับแล้วที่สำคัญสิงโตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองของ Luzern แล้วตอนนั้นก็คือส่งทหารเนี่ย ที่700กว่านายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาว Luzern ก็เลย ทำสิงโตมาที่เมืองนี้ใช่ครับ แล้วก็เลยเป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วมุมโลกเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีประวัติ ผู้สิงโตแบบโศกเศร้ามาก เอ็นดู โอเคครับงั้นก็เราได้วิดีโอได้รูปตรงนี้แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไป งั้นเดี๋ยวเรา ออกไปจากตรงนี้กันไปเดินเล่นในเมืองต่อ ตรงนี้คือแลนด์มาร์กนะ เฮ้ยตอนวันมาตอนนี้คือเฮ้ย เอาจริงไม่มีคนเลยอะ เรามาเช้ามากเลยเหรอ9 โมงไม่เช้านะ แต่เมื่อกี้มีนิดนึงแต่เขาออกไปกันแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้คือตรงนี้เป็นของเรา ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะครับ มาตอน เช้าๆ จะได้ไม่ติดคน แล้วก็ บรรยากาศดีแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็มาเดินเล่นริมทะเลสาบนะครับ ตอนกลางวันคือ จึ้งมาก จึ้งจิตจึ้งใจมาก เพราะว่ามันสวยมาก แบบมองไปไหนก็คือสวย โห ใครมา Luzern ต้องมาเดินเล่นนะ ตรงเนี้ย เดินเล่นสวยมาก นี่น้องนกนก ฮัลโหลกุ๊ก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 เฮ้ย มาจริงด้วยเรียกกุ๊กกุ๊กอะ กุ๊กกูอะ นี่นะครับเราจะมาเติมน้ำนะครับเขาว่ากันว่าน้ำในสวิตเนี่ยสามารถกินได้น้ำพุในกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาดูว่ากินได้จริงหรือเปล่า จริงหรือไม่จริงก็รู้ว่าก็ต้องกินไปแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมก่อน เออ ไม่มีรสชาติแบบ ไม่มีกลิ่นที่ไม่ดีอ่ะ มันเหมือนน้ำปกติเลยอะมันน้ำแร่อะ หรือว่ามันเป็นน้ำที่มาจากภูเขาวะ น้ำแบบหิมะอะไรเงี้ยหรือเปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน เราก็เดินมาเจอร้านอาหารไทยนะครับ
ถ้า25 ฟรังก์ก็1,100
แกงกะหรี่อันนี้แกงกะหรี่20 ฟรังก็แปดอันนี้800อันนี้ข้าวต้มยำ
ไม่แพง
ก็820 ฟรัง 25ถ้า25 ฟรังก็1,100อ่ะจานละพันเห็นไหมผมบอกแล้วว่าที่เนี่ยจานละพันแล้วเราก็เดินมาเจอเหมียวหิมะนะครับ เหมียวสวิต <laughs> น้องเหมียวอ้วนจัง โดนตะปบไหมเนี่ยน้องเหมียว อันนี้เป็นอีกสะพานหนึ่งไม่รู้ว่าชื่อสะพานอะไรเดิน
มีจิตรกรรมเหมือนกัน
เดินเลยมาอีกหน่อยเห็นก็น่าจะเป็นจิตรกรรม เอ้ย น่าจะเป็นสะพานที่เก่าแก่เหมือนกันเนาะ
ใช่
แล้วสะพานเหมือนแบบใหญ่กว่าอันนั้นอะ ความแบบความอ้วนอะ แต่สวย เดินมาอีกนิดนึงนะครับ จะเจอสะพานนี้ เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเมืองไปเมืองอินเทอร์เลเกนกันนะครับ ก็ออกจาก Luzern ตอนเที่ยง จะไปถึงที่นั่นก็ประมาณบ่ายสองหน่อยๆ 2 ชั่วโมงเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อินเทอร์เลเกนกันนะครับ ไป